ทางแห่งความดี เรื่อง สรณะอันเกษม คือพระรัตนตรัย มนุษย์เป็นอันมาก เมื่อถูกภัยคุกคามแล้ว ย่อมยึดเอาภูเขาบ้าง ป่าบ้าง อารามบ้าง ต้นไม้ที่เป็นเจดีย์บ้าง ว่าเป็นที่พึ่ง นั่นไม่ใช่สรณะที่เกษม นั่นไม่ใช่สรณะอันอุดม เพราะบุคคลอาศัยสรณะนั้น ไม่สามารถหลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ ส่วนผู้ใดยึดพระพุทธเจ้า พระธรรม และพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่ง เห็นอริยสัจสี่ด้วยปัญญาอันชอบของตนเอง คือเห็นทุกข์ เหตุให้เกิดทุกข์ ความดับทุกข์ และมรรคมีองค์แปดอันประเสริฐ ซึ่งยังบุคคลให้ถึงความสงบแห่งทุกข์ สรณะนั่นแหลเกษม สรณะนั่นแหลอุดม เพราะบุคคลอาศัยสรณะนั้นแล้ว ย่อมพ้นจากทุกข์ทั้งปวง มนุษย์และสัตว์มีสัญชาตญาณที่เหมือนกันอยู่อย่างหนึ่ง คือสัญชาตญาณในการเอาตัวรอดเมื่อมีภัยมาคุกคาม ทั้งนี้เพราะชีวิตเป็นที่รักของสัตว์ทั้งปวง สัตว์ทั้งหลายใคร่ต่อความสุข ชังความทุกข์ทั่วหน้ากัน เมื่อมีภัยคือความทุกข์มาถึงเข้าก็หาหนทางกำจัดทุกข์นั้นๆ ตามวิสัยหรือสติปัญญาของตน เมื่อลอยคออยู่ในทะเลเพราะเรืออับปาง แม้เศษฟางหญ้า ลอยมา คนก็หวังจะยึดไว้เป็นที่พึ่ง ในชีวิตประจำวันก็เหมือนกัน เมื่อมีทุกข์ โดยปกติ คนก็เหลียวหาที่พึ่ง พวกศาสดาเจ้าลัทธิทั้งหลาย ก็คือพวกตั้งตนเป็นผู้ให้ที่พึ่งทางใจ แก่ปวงชนนั่นเอง แต่อาจบอกผิดบ้าง ถูกบ้าง แล้วแต่สติปัญญาของตน ในที่นี้ อัคคิทัต เป็นเจ้าลัทธิคนหนึ่ง มีบริวารและคนเคารพนับถือมาก ได้สั่งสอนศิษย์ของตนให้ยึดเอาภูเขา ป่า อาราม และรุกขเจดีย์เป็นต้น ว่าเป็นที่พึ่ง บนบานศาลกล่าวคราวมีทุกข์ แต่พระพุทธเจ้าตรัสว่า นั่นไม่ใช่ที่พึ่งอันปลอดภัย ไม่ใช่ที่พึ่งอันสูงสุด เพราะไปพึ่งเขาแล้ว ไม่สามารถพ้นจากทุกข์ได้ ส่วนผู้ใด ถึงพระพุทธเจ้า พระธรรม และพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่ง เห็นอริยสัจสี่ด้วยปัญญาของตนเอง นั่นแหละ คือที่พึ่งอันเกษม นั่นแหละ คือที่พึ่งอันอุดม เพราะบุคคลอาศัยสรณะนั้นแล้ว สามารถพ้นจากทุกข์ได้จริง การถึงพระรัตนตรัยนั้น พอจะแบ่งโดยย่อได้สองประเภทคือ 1. การถึงพระรัตนตรัยแบบปุถุชน 2. การถึงพระรัตนตรัยแบบอริยชน การถึงแบบปุถุชนมีสองระดับคือ อันธปุถุชนหนึ่ง กัลยาณปุถุชนหนึ่ง อันธปุถุชนนั้น คือปุถุชนที่ยังมืดบอด ยังไม่รู้จักบาปบุญคุณโทษ ประโยชน์หรือไม่ใช่ประโยชน์ ยังทำความชั่วอยู่มาก แต่ก็ยอมรับนับถือพระรัตนตรัย ตัวอย่างเช่น พวกโจรที่เที่ยวปล้นทรัพย์ฆ่าคนเป็นต้น คนพวกนี้ ยังเคารพนับถือพระพุทธเจ้า พระธรรม และพระสงฆ์ เขายังแขวนพระพุทธรูปองค์เล็กๆไปปล้นทรัพย์หรือฆ่าคน พวกนี้ นับถือพระรัตนตรัยเหมือนกัน แต่เป็นแบบอันธปุถุชน ส่วนกัลยาณปุถุชนนั้น คือปุถุชนชั้นดี มีศีลมีธรรม มีเหตุมีผล ในการเคารพนับถือพระรัตนตรัย เห็นว่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เป็นประทีปส่องทางชีวิต เป็นเนื้อนาบุญของโลก กัลยาณปุถุชนมีสองประเภทคือ 1. กัลยาณปุถุชนผู้มากด้วยศรัทธา 2. กัลยาณปุถุชน ผู้มากด้วยปัญญา กัลยาณปุถุชนผู้มากด้วยศรัทธานั้น มีปกติ น้อมใจเชื่อพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ โดยไม่ต้องหาเหตุผล ตัวอย่างเช่น เชื่อทุกอย่างที่เกี่ยวกับองค์พระพุทธเจ้า ตามที่ตำราว่าไว้ เชื่อในอิทธิปาฏิหาริย์ต่างๆของพระองค์ ที่เกี่ยวกับพระธรรม ก็เชื่อทุกตัวอักษรในพระไตรปิฎกและอรรถกถา ที่เกี่ยวกับพระสงฆ์ ก็เชื่อว่า เมื่อเป็นพระสงฆ์แล้วย่อมมีศีล227เหมือนกันหมด ทำบุญกับพระสงฆ์ไม่ว่ารูปใดนิกายใด ได้บุญเหมือนกันหมด ฝ่ายปุถุชนผู้มากด้วยปัญญานั้น ไม่ยอมเชื่ออะไรง่ายๆอย่างที่ผู้มากด้วยศรัทธาเชื่อ แต่จะไตร่ตรองสอบสวนเสียก่อนทุกๆเรื่อง แม้ในเรื่องที่เกี่ยวกับองค์ของพระพุทธเจ้า หรือพระธรรม พระสงฆ์ บางเรื่องก็เชื่อตาม บางเรื่องก็ไม่เชื่อ พิจารณาเป็นเรื่องๆไป นี่คือปฏิปทาของปุถุชนผู้มากด้วยปัญญา การถึงพระรัตนตรัยแบบอริยชนนั้น คือนับถือเพราะได้เห็นธรรม ได้เห็นอริยสัจด้วยปัญญาของตน ดังที่กล่าวถึงในคาถานี้ เป็นศรัทธาที่ไม่หวั่นไหวอีกแล้ว คนใด ถึงพระพุทธเจ้าว่าเป็นที่พึ่ง คนนั้น จักไม่ไปอบายภูมินั้น หมายถึงการถึงพระพุทธเจ้าแบบอริยชนนั่นเอง ทั้งนี้เพราะปุถุชน ยังมีคติไม่แน่นอน แม้นับถือพระรัตนตรัยก็อาจไปอบายได้ แต่ถ้าเป็นอริยบุคคลแล้ว ก็เป็นอันปิดอบายภูมิได้แน่นอน การถึงพระรัตนตรัยนี้ ท่านถือว่าสูงกว่าการรักษาศีลห้า เพราะศีลห้า เป็นศีลประจำโลก แม้พระพุทธเจ้าไม่อุบัติขึ้น ก็มีการบัญญัติสอนกันอยู่ ส่วนการถึงพระรัตนตรัย เป็นการเริ่มเดินทางถูก เพื่อทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพาน อันเป็นที่สิ้นสุดแห่งทุกข์ทั้งมวล เรื่องนี้ พระศาสดาทรงแสดง เพราะทรงปรารภปุโรหิตชื่อ อัคคิทัต มีเรื่องย่อดังนี้ อัคคิทัต เป็นปุโรหิตของพระเจ้ามหาโกศล เมื่อพระราชาพระองค์นั้นสิ้นพระชนม์แล้ว พระเจ้าปเสนทิโกศลขึ้นครองราชย์ ทรงดำริว่า ปุโรหิตอัคคิทัตนี้ เคยเป็นราชปุโรหิตของสมเด็จพระราชบิดา สมควรสถาปนาไว้ในตำแหน่งเดิม จึงให้สถาปนาอัคคิทัต ไว้ในตำแหน่งพระอาจารย์อย่างเดิม พระเจ้าปเสนทิ ทรงเคารพปุโรหิตอัคคิทัตมาก จนถึงกับว่า เมื่ออัคคิทัตมาเฝ้า พระองค์เสด็จลุกขึ้นรับ และให้นั่งบนอาสนะที่เสมอกับพระองค์ ด้วยพระดำรัสว่า อาจารย์เชิญนั่งบนอาสนะนี้ ถึงกระนั้นก็ตาม อัคคิทัต ไม่ปรารถนาเป็นราชปุโรหิตอีกต่อไป เขาคิดว่า พระราชาทรงเคารพยำเกรงเราเหลือเกิน แต่ว่าเราจะทำอะไรถูกพระทัยพระราชาเสมอไปหรือ ข้อนั้นเป็นเรื่องทำยาก แม้เราทำไม่สมควร พระองค์อาจไม่กล้าทักท้วง เพราะความเคารพยำเกรงในตัวเรา อันหนึ่ง พระราชานี้ยังหนุ่มเหลือเกิน หากพระองค์ได้ราชปุโรหิต ที่มีวัยใกล้เคียงกัน อาจจะเหมาะสมกว่า ทำให้พระองค์มีความสุขด้วยไม่ต้องเกรงใจ เราแก่แล้ว ควรออกบวช เขากราบทูลขอพระบรมราชานุญาตบรรพชา เมื่อได้รับพระบรมราชานุญาตแล้ว จึงให้คนตีกลองร้องเป่าไปทั่วพระนคร สละทรัพย์ของตนส่วนใหญ่ ก็โดยการจำแนกแจกทาน ทำอยู่อย่างนั้น7 วัน แล้วออกบวช นอกพระพุทธศาสนา มีคนเลื่อมใสออกบวช ตามอัคคิทัตเป็นหมื่นๆนักบวชเหล่านั้น มีอัคคิทัตเป็นประมุข อาศัยอยู่ระหว่างแคว้นอังคะ มคธ และแคว้นกุรุ เขาให้โอวาทแก่นักบวชผู้เป็นศิษย์ว่า กามวิตก พยาบาทวิตก และวิหิงสาวิตก เกิดขึ้นแก่ผู้ใด ผู้นั้น จงขนทรายหม้อหนึ่ง มาจากแม่น้ำ เกลี่ยลงณที่นี้ เมื่อนักบวชทุกคนเห็นด้วย ก็เป็นอันตกลงตามนั้น ดังนั้น เมื่อความตรึกเรื่องกามเป็นต้น เกิดขึ้นแก่ผู้ใด ผู้นั้นก็ไปขนทรายมาหม้อหนึ่ง จำเนียนการล่วงมา ตรงนั้น กลายเป็นกองทรายใหญ่เพราะเหตุนั้น นาคราชตนหนึ่ง ชื่อ อหิชัตตะ เฝ้ากองทรายนั้นอยู่ ชาวอังคะ มคธ และชาวแคว้นกุรุ นำเครื่องสักการะเป็นอันมากมาถวายแก่นักบวชเหล่านั้นทุกเดือน อัคคิทัต ให้โอวาทแก่ประชาชนว่า ท่านทั้งหลาย จงยึดเอาภูเขา ป่า อาราม และต้นไม้ที่เป็นเจดีย์ ว่าเป็นที่พึ่งเถิด จะพ้นจากความทุกข์ทั้งปวง เขากล่าวสอนศิษย์อย่างนี้เหมือนกัน จนกระทั่ง พระศาสดาเสด็จอุบัติขึ้นในโลก ทรงบรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้ว ทรงอาศัยเมืองสาวัตถี ประทับอยู่ที่ เชตวนาราม เวลาจวนรุ่งวันหนึ่ง ทรงตรวจดูอุปนิสัยของเวไนยสัตว์ ได้ทรงเห็นอุปนิสัยแห่งอรหัตตมรรค ของอัคคิทัต พร้อมด้วยบริวาร รับสั่งให้พระมหาโมคคัลลานะเข้าเฝ้า ตรัสว่า บัดนี้ อัคคิทัต กำลังสอนประชาชน ให้แล่นไปในทางผิด เธอจงไปยังสำนักของอัคคิทัต ให้โอวาทแก่คนเหล่านั้น กลับใจคนเหล่านั้นเสีย พระเถระกราบทูลว่า คนเหล่านั้น มากทั้งกำลัง มากทั้งจำนวน ข้าพระองค์จะพึงกำราบได้อย่างไร ถ้าพระองค์จักเสด็จไปไซ พระองค์จักกำราบได้โดยแท้ เราจักไปเหมือนกัน ขอให้เธอล่วงหน้าไปก่อน พระศาสดาตรัส พระเถระ เดินไปคิดไปพลางว่า คนพวกนั้นมีมาก เมื่อเราพูดอะไรไป ก็จะชวนกันลุกขึ้นเป็นพวกพวก จะทำอย่างไรดีหนอ ท่านคิดอุบายได้อย่างหนึ่ง จึงให้ฝนลูกเห็บ ตกลงด้วยอานุภาพของตน เมื่อฝนลูกเห็บตกอยู่ คนพวกนั้น ต่างก็แยกย้ายกันเข้าบรรณศาลาของตน พระเถระ มุ่งไปยังบรรณศาลาของอัคคิทัต เรียกชื่อว่าอัคคิทัต อัคคิทัตสงสัยมาก และรู้สึกไม่ชอบขึ้นมาทันที เพราะเขามีความทะนงตนว่า ใครๆในโลกนี้ ไม่กล้าเรียกชื่อเราตรงๆ ใครหนอกระด้างจริง กล้าเรียกชื่อเราตรงๆ ดังนี้แล้วร้องถามออกไปว่า ใครนั่น ข้าพเจ้าเองอัคคิทัต พระมหาโมคคัลลานะตอบ ต้องการอะไร อัคคิทัตถามกระชากกระชาก ข้าพเจ้าขอที่พักสักคืนหนึ่งเถิด ที่พักไม่มี ที่นี่มีกันคนละหลัง ไม่มีที่เหลือให้ใครพัก อัคคิทัต ธรรมดาโคย่อมไปหาโค พวกมนุษย์ไปหามนุษย์ด้วยกัน บรรพชิต ย่อมต้องมาหาบรรพชิต ท่านเป็นบรรพชิตหรือ อัคคิทัตถามอย่างคลางแคลง ใช่ ข้าพเจ้าเป็นบรรพชิตเหมือนท่าน ถ้าอย่างนั้น บริขารแห่งบรรพชิตของท่านอยู่ที่ไหน อยู่ภายในจีวรของข้าพเจ้า ถึงกระนั้นข้าพเจ้าก็ไม่มีที่อยู่ไว้ท่าน ไม่มีจริงๆ บนกองทรายใครอยู่ พระมหาโมคคัลลานะถาม นาคราช ข้าพเจ้าขอพักที่นั่น ท่านจะพักที่นั่นได้ยังไง นาคราชนั้นมีพิษร้ายนัก ช่างเถอะ ถ้าท่านยินยอม ข้าพเจ้าก็จะขอพักที่นั่น ตามใจสิ พระเถระ เดินตรงไปยังกองทราย นาคราชเห็นพระเถระกำลังเดินมา คิดว่า สมณะนี้ คงไม่รู้ว่าเราอยู่ที่นี่ เราจะบังหวนควันให้เขาตาย นาคราชบังหวนควัน พระเถระก็บังหวนบ้าง ควันพุ่งออกจากสรีระของนาคราช และของพระเถระ แต่ควันเบียดเบียนแต่นาคราชเท่านั้น ไม่เบียดเบียนพระเถระ นาคราชพ่นไฟ พระเถระเข้าสมาบัติอันมีเตโชกสิณเป็นอารมณ์ พ่นไฟเหมือนกัน ไฟเบียดเบียนแต่นาคราช ไม่เบียดเบียนพระเถระ ไฟได้เผาลนสรีระของนาคราชไหม้ดำ มูฤษี แลดูแล้วเข้าใจว่า ไฟไหม้พระเถระ พูดกันว่า แย่แล้วสมณะนั่น ไม่เชื่อฟังคำของเรา พระเถระให้นาคราชหมดพยศ แล้วนั่งอยู่บนกองทราย นาคราช แผ่พังพานกลางกั้นพระเถระอยู่ หมู่ฤาษี ชวนกันมาแต่เช้า จะมาดูความพินาศของพระเถระ แต่มาเห็นสิ่งที่ตนไม่ได้คาดคิด จึงอัศจรรย์ใจ ยืนประคองอัญชลีชมเชยอยู่ว่า น่าอัศจรรย์จริงหนอ สมณะนี้มีอานุภาพถึงป่านนี้ สมณะนี้ทรมานนาคราชได้แล้ว เอง พระศาสดาเสด็จมา พระเถระเห็นแล้วจึงลุกขึ้นมาต้อนรับ และถวายบังคม พวกฤาษีถามพระเถระว่า สมณะนี้ใหญ่กว่าท่านอีกหรือ พระองค์ทรงเป็นศาสดาของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าเป็นสาวก พระศาสดาประทับนั่งบนกองทราย หมู่ฤาษียืนประคองอัญชลีชมเชยอยู่ว่า อานุภาพของสาวกยังถึงเพียงนี้ อานุภาพของศาสดาจักเป็นเช่นไร พระศาสดา ตรัสให้อัคคิทัตเข้าเฝ้าแล้วตรัสถามว่า อัคคิทัต ท่านกล่าวโอวาทสั่งสอนอุปถาก และศิษย์ของท่านอย่างไร ข้าพเจ้าให้โอวาทว่า ท่านทั้งหลาย จงยึดเอาภูเขา ป่า อาราม และต้นไม้ ที่เป็นเจดีย์ว่าเป็นที่พึ่งของตน เมื่อทำดังนี้ ย่อมสามารถพ้นจากทุกข์ได้ พระศาสดาตรัสว่า อัคคิทัต นั่นหาใช่ทางความพ้นทุกข์ไม่ ส่วนผู้ใด แลยึดพระพุทธเจ้า พระธรรม และพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่ง เห็นอริยสัจด้วยปัญญาอันชอบเอง นั่นแหลเป็นที่พึ่งอันเกษม เป็นที่พึ่งอันอุดม ดังนี้ มีนัยยะดังพรรณนามาแล้วแต่ต้น เมื่อจบเทศนา ฤาษีทั้งหมด ได้บรรลุพระอรหัตผล พร้อมด้วยปฏิสัมภิทาทั้งหลาย ถวายบังคมพระศาสดา แล้วทูลขอบรรพชาอุปสมบท พระผู้มีพระภาค ทรงประทานเอหิภิกขุอุปสัมปทาให้ วันนั้น เป็นวันที่ชาวอังคะ มคธ และกุรุ ถือสักการะมาถวายนักบวชเหล่านั้น อันมีอัคคิทัตเป็นประมุข เมื่อเห็นฤาษีพวกนั้นบวชหมดแล้วจึงคิดกันว่า ใครหนอใหญ่กว่า สมณโคดมหรืออัคคิทัต แต่อัคคิทัตคงเป็นใหญ่กว่า เพราะพระสมณโคดมมหาอัคคิทัต พระศาสดา ทรงทราบวาระจิตของคนเหล่านั้น แล้วรับสั่งให้อัคคิทัต ตัดความสงสัยแห่งบริวารของตน พระอัคคิทัต จึงเหาะขึ้นไปบนอากาศ แล้วกลับลงมาถวายบังคมพระศาสดา ถึง7 ครั้ง แล้วประกาศว่า พระผู้มีพระภาคเป็นศาสดา ข้าพเจ้า เป็นสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า